ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
ตัดงั้นเอาไว้ก่อนเลย
พร้อมมาพร้อม Happy New Year
เหมียว เพื่อนลูก โดเนทมา สิบ บาท
เอ้ยโอ้โห
สู้สู้นะกะปิกเจอผู้ชายสกปรก
โอ้โหโอ้โหเฮ้ยไอ้เหี้ย
เพ่ยเพ่ยโดเนทมา สิบ บาท ให้ไม่เกิน สาม เดือนเลิก
ไอ้น้องเกินไปละไอ้เหี้ยเริ่มเพิ่มเดือนนะ
ก็ตอนที่มันล่าเราอ่ะแม่งมันจัด
บังเทนโดเนทมา สิบบาท
เออไอ้เหี้ยมันจริง
ดอกจัน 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 เฉิน ทำไมดอกจัน ดอกจัน ดอกจัน ทำแบบนี้วะเพื่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยปลอมตัวเป็นเพื่อนกูอีก
เฉินเฉินเฉินสกปรก สกปรก สกปรก โดเนทมา สิบ บาท ยู เค มาเอาดอกจัน ดอกจัน ดอกจัน สกปรกนี้ไปเก็บหน่อย
เฮ้ยไอ้พวกเหี้ยนี่เขาลุมประนามกูไม่เลิกเว้ย หุบปากเลยเขาโดนหุบปากเลย ไอ้เหี้ยนี่เห็นคนมีความสุขไม่ได้
ตีชาโดว์เจ็บกันยัง
เชอโดเนทมา สิบ บาท เชอเข้าใจพี่เฉินคะ แต่พี่เฉินทำเชอเหยินหน้า
<laughs> เชิญมาได้ยังไงเนี่ย
สาสาโดเนทมา สิบ บาท จะเลิกไม่เลิก
เอ้ย โอ้ มึงจะมาทุกคนเลยหรือไงเนี่ย
กอย่าโดเนทมา สิบ บาท
โอ้ตายแล้วกอยากก็มาอีก
แล้วลูกที่เกิดในแฟลตหลังเขียวละพี่เฉิน
เอ้ยมันไม่มีลูกอะไรทั้งนั้นน่ะ
มิโกะโดเนทมาสิบ
โอ้โหไอ้เหี้ย
บาท ทำไมพี่เลวอย่างนี้
ทำไมชื่อมันเยอะนักวะ เอ้ยมีอีกเหรอ
หมอแคทโดเนทมา สิบ บาท ให้ไม่เกินสองเดือนเดี๋ยวก็บอกว่าเราไปกันไม่ได้พี่อยากอยู่คนเดียว
โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยทำไมมันเยอะจังวะ โอ้โหตบตูดด้วยมาลิอีก
มะลิโดเนทมา สิบ บาท
แม่งเอ้ย
สู้สู้นะ อาเฉิน ดอกจัน ดอกจัน ดอกจันคนสกปรก
โอ้โหไอ้เหี้ยเริ่มหลายคนละ
อาติโดเนทมาสิบบาท
ไอ้เหี้ยมายาลาตี
ลือนี้ยังเลวเหมือนเดิมเลยนะ
โอ้โหสำเนียงด้วย
ดอกจัน ดอกจัน ดอกจันน้องชั่ว
คืนแรงว่ามันมีเพียงครึ่งใบ
แดกข้าวได้ไอ้เหี้ย
คงดัง
ยู เค โดเนทมาสิบบาท
ศัตรูกูยังมาอีกเหรอเนี่ย
ไม่อยากแทงพี่แล้วไม่อยากอุ้มพี่แล้วเดี๋ยวความสกปรกเข้าตัว
คอยรักที่จะเติมเต็มในตัว
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ใจจึงรู้ เฝ้ารอมันนานนา
มะลิยังรักเฉินนะ โดเนทมาสิบบาท
น
แม่งเอ้ย
แล้วที่บอกให้กอดดอกจันดอกจันดอกจัน
จันทร์น้อยมันจะลอยเด่นฟ้า
คือไม่มีความรู้สึกกันละใช่ไหมี
จะม น้ำตา
ทำทรงบอกคิดถึง
หลั่งมาไหม
แต่ก็ทำตัวเลวคนเลวระยำนัวไปทั่วมั่วไปหมด
ความรักมันช่าง้ห่างไกลแสนไกล
แม่งเอ ย
ไม่รู
พ่อ้แม็กโดเนทมาสิบบาท
วันไหน หัวใจฉันจะเต็มด
ปารักหนูนะ
เฮ้ยแล้วเหี้ยวะ
วง คงมีวันที่ฉันจะอยาก
มันยังอยู่นะอาสามสอง สองคน ถือมีดด้วย
เต็ม
หมอ
ไอ้เหี้ย
ใบ
ชิชิโดเนทมาสิบบาท
แต่ ว่าหัวใจฉันจะมีไหม
ยินดีกับรักครั้งใหม่นะคะ
วันนั้น
โอ้ยแม่งเอ้ย
หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน
หมอมิเชลโดเนทมาสิบบาท
ไม่มี
รักเราหลังโรงบาลไงอาเฉิน
วันนั้ น
มีหมอไม่เกี่ยวอีกเหรอเนี่ย
วัน ใจ เต็มดวง
ไอ้เหี้ยชื่อไม่ตอบสักชื่อ
จันทร์
แวมแวมลูกเจดันโดเนทมาสิบเอ็ดบาท
เอ้ยมันจะลอยเด่นฟ้า
หลบไปตัวจริงมาแล้ว
จะมีน้ำตา หลั่งมา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ความรักมันช่างห่างไกล
เอสเธอร์พี่เอลีนโดเนทมาสิบบาท
แสนไกล
ปักฟ้าศพปก
ไม่ รู้วันไหน
เอ้ย
หัวใจฉันจะเต็มดวง
รุ่นพี่พะโลโดเนทมาสิบบาท เฉินเลวคนนนน
โอ้ยแม่งเอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ้ยคุณคุณเวลา
พะแนงโดเนทมาสิบบาท
เวลาร้องเพลงคุณปรับอย่าลืมปรับไปนี่นะคุณกดเอฟสี่
คุณยังไม่เลิกนิสัยแบบนี้อีกเหรอ
แล้วไปตั้งค่า
ทำสัญญา
แล้ว
เอา
เลือก
ดอกจัน
ค่ะ
แล้วก็เลือกเห็นข้างล่างคำว่า Music
ดอกจันดอกจันอีกไหมรอบ
music
อ่านี่ครับต้องเปิดนะ
นี้
ถ้าไม่เปิดเสียงมันจะจมครับเวลาคุณร้อง
เสียงคุ้นๆเฮ้
ไม่เป็นไรครับร้องต่อเลยร้องต่อเลยผมยืนฟังด้วย
ส้มส้มโดเนทมาสิบบาท
ไม่แต่หนูว่าพี่อะเสียงคุ้นๆ
ช่วงนี้หน้า
กอดหนูหน่อยคะ
หน้าดูหมองๆนะพี่
อ๋อไอ้เหี้ยแม่ง
เพลงคือตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตราย ลูกจากคนนกเธอน่ะดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้อง call in this band มันทำซิลก็แพลนแต่เธอยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียทิฟฟี่วันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอต้องรู้สึก happy.